ผมขณะนี้กำลังเคลื่อนดางเข้าสู่เมโอเข้าสู่ <laughs> ที่กักปลา ผู้ชายที่หากินหมานกลุ่มนี้เป็นของคุณแล้วนะ เลือกเอาเลย นำทีมโดยพานศักดิ์ศรีครับวันนี้มาเองครับวันนี้
ปลาที่ตื้นปลาที่ตื้นอย่าเว้า
เนี่ยก็ดีมันพุทธให้อยู่สีผมไม่รู้ว่า
มองหูหรือว่าโพส
จะเพิ่มแล้ว
นี่นะครับหมายของเราครับ หมายนี้เป็นหมายที่เราทำไว้ประมาณ3 ปีกว่าแล้ว
ข้อคุณผม
ปาด น้ำบ่นั่น
เอาหน้ามาแล้ว
เฮ้ยศักดิ์ศรี
เออ
แต่คือแต่คือจังโล่งยำดี
หาตื่นติดต้องซ้ำ
นี่แหละครับ
ปลามันเด็กเอิดสัตว์
ดูไว้นะครับนี่ครับ
นึกว่า
โพสไฟอยู่ให้เขาตัก
ครับ นี่ครับ เริ่มแล้วครับ
ไล่ตีนได้ยังมากบ่ต้องลงน้ำบ่ต้องลงน้ำ
โมลงจะได้ให้ถือใหม่ไป
ไล่เครื่องโคกบ่ไม่ดึงมาโหลดนั่นคือไม่ ดึงลงมาให้เออดึงลงมาเลยเออ ดึงมาจับชนไปที่